สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผม ฮวงจุ้ยเวลขอนำเสนอ หัวข้อ ความบันเทิงที่เป็นอาชญากรรมนะครับ เออเราเริ่มเริ่มกันเลยนะครับ โรคเรื้อรังอย่างหนึ่งของสังคมที่แก้ไม่หาย และเป็นกันทั้ง ฝรั่งและไทยไม่จำกัดเพศและอายุ ได้แก่ นินทาใส่ร้ายคนอื่น หรือที่เรียกว่าอนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา เคยมีนักอ่านบางคน ปรารภอย่างฉุนเฉียวว่า ผมตั้งใจทำตัวเป็นคนดี ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด ที่จะปั้นให้เขามีสีแสงผิดไปจากความเป็นจริง พยายามมีเจตนาและพูดดีกับทุกคน แต่ในที่สุดผมเอง กลายเป็นเหยื่อของการใส่ร้ายสำหรับช่วยให้คนอื่น มีเรื่องวุบวิบเฮฮากันอย่างสนุกสนาน ผมไม่เห็นมันจะเพลิดเพลินที่ตรงไหน ในการที่เรามีความสำเร็จจากการใส่ร้ายคนอื่น หรือมองเขาในแง่ร้ายเรื่อย แต่สำหรับบางคน เขาไม่มีความเพลิดเพลินในทางอื่น ฉะนั้น แทนที่จะไปเล่นเทนนิสหรือตกปลา เขาก็เลยหยิบฉวยเอาการนินทาว่าร้ายนี่แหละ เป็นงานอดิเรกสำหรับชีวิต เขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำลายสิริมงคลของตัวเอง และเขามีส่วนช่วยให้โลกมอมแมมน่าเกลียดยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าศึกษาจึงมีอยู่ว่า เราจะต้านทานกระบวนการของนักนินทาเหล่านั้นอย่างไร จึงจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง เขาโจมตีเราเราโจมตีไปอย่างนั้นหรือ เอออย่าถือหลักนี้เลย ถึงแม้มันจะเป็นหลักของมหาอำนาจก็ตาม มีบุคลิกที่คอยจะสร้างความเปื้อนเปรอะวุ่นวายให้แก่โลกมากเกินความต้องการอยู่แล้ว เราไม่ควรไปเติมเขาอีกถึงใครเขาจะประณามเราว่าเป็นฝ่ายแพ้ เราก็จงพอใจเถิดเพราะว่า ความจริงเราเป็นผู้ชนะคือชนะความชั่ว นะครับ ถ้าเรามีจิตใจแห่งความเสียสละจริงจัง ดังเช่นพระพุทธเจ้าทรงสละความสำราญทางโลกเข้าสู่ชีวิตแห่งความ เป็นผู้ไร้บ้านเรือน ดังเช่น โชคราตรี สยอมดื่มยาพิษเพื่อวิชาปรัชญาหรือคานธียอมพลีชีวิตเพื่ออุดมคติทางการเมือง และความรุ่งเรือง และความรุ่งเรืองของประเทศ ทำไมการเสียสละเล็กๆน้อยๆเราจึงไม่ฝึกหัดเอาไว้ การสละตัวเองให้เป็นอาหารปาก ของคนอื่นนั้นเป็นการเสียสละเพียงเล็กน้อย มันก็แค่นั้น ควรฝึกฝนทดลองดูเพื่อจิตใจจะได้เคยชิน สำหรับก้าวไปสู่ความเสียสละครั้งใหญ่กว่านี้ ข้า ข้าพเจ้าเคยบอกเพื่อนฝูงหลายท่านว่าการนินทาว่าร้ายนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีไว้ประดับโลกเพราะเป็นการทดลองของผีร้าย ที่จะดูว่าจิตใจของใครอยู่ในระดับไหน คนสูงและเหนือกว่ากันไม่ใช่เพราะความสามารถในการถีบสำล้อหรือหาเงิน การหาเงินทุกวันนี้เป็นไปด้วยวิธีการ อย่างไรใครก็รู้ แต่คนเราสูงกว่ากันเพราะความงดงามของจิตใจมากกว่านะครับ ขอให้เรามาดูกันอย่างละเอียดว่าการนินทามีพิษสงอย่างไรบ้าง เราต้องยอมรับว่าการเกิดขึ้นจากเจตนาที่ไม่ดี เพราะในทุกๆคนและทุกสิ่ง ย่อมมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าเราไปเน้นเฉพาะความชั่วของคนอื่นก็เกิดผลร้าย ถึงสามทางคือ หนึ่ง ทำให้สังคมดำมืดไปด้วย เสียอกุศลและเพิ่มความทุกข์ของโลกให้มากขึ้น อย่างน้อยคนที่ถูกว่านั่นแหละ เป็นผู้ที่มีความทุกข์เสียใจอยู่แล้วคนหนึ่งด้วยการกระดกลิ้นอย่างเพลิดเพลินของเรา สอง ถ้าคนคนนั้นเขามีความชั่วอย่างที่เรากล่าวกระพือ เราเป็นผู้ตอกย้ำ ยันความชั่วลงไปให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคือ ทำให้ คนผู้นั้นชั่วยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่โดยมากคนผู้นั้นมักจะไม่ชั่วจริงถึงขนาดที่เราปั้นขึ้น แต่การนินทาของเรานั่นแหละจะทำให้เขาเป็นเดือดเป็นแค้นตกกระไดพลอยโจร เป็นไปเช่นนั้นจริงๆ เพราะคิดว่าไหนๆก็เสียชื่อแล้ว นั่นก็แปลว่า เราฆ่าเขาโดยตรงควรจัดเป็นอาชญากรรมได้หรือไม่ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ วจีกรรม อกุศลนะนะ สาม ท่านทำตัวเองให้คิดถึงความชั่วมากกว่าความดีดังนั้น จึงเป็นการขัดขวางความเจริญในทางดีของตัวเอง หลอกตัวเองให้บันเทิงอยู่ในกลุ่มหมอกของความชั่ว และคนที่รู้ความจริงเขาจะมองท่านด้วยความรู้สึกสะดุ้งกลัวว่า น่ารังเกียจเพราะฉะนั้น จึงไม่ควรพูดให้ร้ายคนอื่น จงความความทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเวลาศาลตัดสินเนี่ย ศาลจะไม่ฟังความเพียงข้างเดียวนะครับ ถ้าใครเอาเหยื่อการนินทามาโยนให้ท่านควรปฏิเสธอย่างสุภาพด้วยความคิดว่า มันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ และถึงแม้จะจริง เพื่อเมตตาแก่ผู้นั้น เราไม่พูดเสียดีกว่า ครับ ผมขอจบบทนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วจะนำเสนอบทต่อไป ขอความเมตตาช่วยติดตาม แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ